ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไปนี้ขอให้โปรดตั้งใจสดับ วิชาแห่งการเจริญพระกรรมฐานในด้านอาหาเรปฏิกูลสัญญา สำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญาในตอนนี้จะพูดถึงอริยสัจ เรียกว่าการเจริญพระกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุด ที่บรรดาพวกท่านทั้งหลายจะต้องลืมไม่ได้ นั่นก็คือการทรง อานาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นปกติ แล้วก็บทพิจารณาก็ดีภาวนาก็ดี ที่ท่านทำอยู่ทั้งหมดนี้ จงอย่าปล่อยเวลาเสียเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิวรณ์ห้าประการ กับสังโยชน์สิบประการ นิวรณ์ห้าจะต้องหาทางระงับด้วยกำลังของฌาน สังโยชน์สิบประการต้องหาทางตัดด้วยปัญญา และสิ่งที่จะเว้นไม่ได้เลยนั่นก็คือศีลต้องบริสุทธิ์เป็นปกติ อารมณ์สมาธิป้องกันนิวรณ์ไว้เป็นปกติ ใช้ปัญญาตัดสังโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสกายทิฏฐิ ถ้าข้อนี้ตัดได้ถึงที่สุดท่านก็เป็นอรหันต์ ต่อที่นี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลาย โปรดสดับอาหาเรปฏิกูลสัญญา ในหมวดนี้ใกล้จะจบคิดว่าคืนพรุ่งนี้ก็จบ นักศึกษาพระกรรมฐาน ถ้าศึกษาใหม่ก็ควรไปหา หมวดของอานาปานุสติกรรมฐานมาศึกษาเพราะว่าหมวดนั้น อธิบายไว้ละเอียด แล้วก็สำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้เป็นหมวดเฉพาะท่านที่มีจิต ตกอยู่ในอำนาจของพุทธจริต คือคนฉลาด แต่ว่าท่านนั้นหลายก็จงอย่าประณามตนเองว่าเป็นคนโง่ และก็จงอย่าถือตัวว่าเป็นคนฉลาด อารมณ์ทั้งสองรายการนี้เป็นอารมณ์ที่ไม่ดี หมายความว่าถ้าเราคิดว่าโง่เราก็ปล่อยมือก็เลยไม่มีความฉลาด ถ้าเราคิดว่าเราฉลาดก็เหลืองตัวเกินไปไม่สร้างความดีเป็นอันว่าเลวทั้งคู่ ฉะนั้นจงจำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชิน พระบรมครู ว่าอัปมาเดนะสัมปาเดถะ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คือเราไม่ประมาททั้งสองประการไม่ประมาทว่าเราโง่เกินไป แล้วก็ไม่ประมาทว่าเราฉลาดเกินพอดี เอาจิตใจควบคู่อยู่ในความดีคือศีลสมาธิปัญญา สิ่งใดที่นอกเหนือไปจากคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเราไม่เอา เพราะเวลานี้มีอยู่เดิน คำสอนของพระพุทธเจ้ามีเขาเป็นพระอรหันต์กันนับไม่ถ้วนเข้านิพพานนับไม่ถ้วน แต่ได้ว่ากลับมาบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ยินฟังได้ยินได้ฟังบ่อยๆว่าภาวนาว่าพุทโธเนี่ยไม่มีความหมาย ไม่มีเกณฑ์บรรลุมรรคผล ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลานี้แม้แต่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านยังภาวนาว่าพุทโธอยู่ ถ้าคำภาวนาถ้าทรงตัวจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิด ถ้าคำว่าพุทโธเป็นพระนามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไม่เกาะพระพุทธเจ้าเราจะเกาะใครอันนี้ช่วยกันนึกด้วยด้วย ตอนนี้ไปฟังเรื่องราวของอาหาเรปฏิกูลสัญญา ในด้านของอริยสัจ เราฟังกันมาแล้วว่าอาหารมีพื้นฐานมาจากความสกปรก นี่นี่ร่างกายเราเติบโตมาด้วยอาหาร อยากจะถามตนเองคือคุณจะถามตนเองว่าร่างกายของเรานี่มันสะอาดหรือสกปรก แล้วก็ร่างกายที่คนที่เรารักอยากจะได้นี่สะอาดหรือสกปรก เราเห็นจะตอบก็ไม่ยากว่ามันสกปรก ถ้าสกปรกเราต้องการมันเพื่ออะไร คำการเห็นว่าสกปรก เป็นสมถภาวนา ตอนนี้มาว่ากันถึงอริยสัจ อริยสัจนี่ก็ดีวิปัสสนาญาณเก้าก็ดี จะพูดเรื่องขันธ์ห้าก็ดีอายตนะหกก็ดี ก็เป็นเรื่องของอริยสัจคือขันธ์ห้าเหมือนกัน รวมความว่าวิปัสสนาญาณนี่มีเรื่องเดียวคือขันธ์ห้า ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะพิจารณาอริยสัจในยามสงัด จงทำใจของท่านให้สงัดจากนิวรณ์ห้าประการเสียก่อนด้วยอำนาจของสมาธิ การเจริญสมาธิในสี่สิบแบบจะใช้อะไรก็ได้ไม่ได้ว่า ใช้ข้อไหนก็ได้ที่เราคล่องอยู่ไม่ผิด เมื่อจิตใจสบายแล้วก็นำกำลังใจมาคิดปัญญามันจะเกิดด้วยอำนาจของสมาธิ ถ้าปัญญาเกิดด้วยอำนาจของสมาธิมันเป็นปัญญาดีจริงๆอริยสัจมีอะไรบ้างคือหนึ่งทุกข์ คำว่าทุกข์หมายถึงว่าการทนได้ยาก สมุทัยเป็นปัจจัยเกิดของความทุกข์ คือทุกข์จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะสมุทัยคือตัณหาสามได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นิโรธะแปลว่าการปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์คือทุกข์มันดับไปหมด นี้ทุกข์จะดับไปหมดได้ก็ต้องอาศัยมรรคปฏิปทา มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นและมีสัมมาสมาธิเป็นปริโยสาร อันนี้เรียกว่าอริยสัจ อริยสัจแปลว่าความจริงที่พระอริยเจ้ายอมรับนับถือ หรือว่ากฎของความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้เราก็มานั่งพิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญา เราเอาอาหาเรปฏิกูลสัญญามาเป็นอริยสัจ อาหาเรปฏิกูลสัญญาจริงเป็นสมถภาวนา ตอนนี้เราเอามาเป็นวิปัสสนาภาวนา ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าโลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ ชีวิตของคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกมีแต่ความทุกข์ ทุกข์มันอยู่ตรงไหนนะ นี่เราพูดกันถึงเรื่องอาหาร อาหารที่เราจะกินเข้าไปอาหารมันนำสุขมาให้หรือว่าอาหารมันนำทุกข์มาให้ ก่อนที่เราจะกินอาหาร ก่อนที่เราจะได้อาหารมา เราได้อาหารมาด้วยความสุขและด้วยความทุกข์ เอานั่งนึกกันดูดิ ฟังไปแล้วก็คิดตามไปด้วย อาหารมีความสำคัญคือข้าว แต่บางคนเขาไม่กินข้าวเขากินขนมปังเขากินขนมเปี๊ยกเขากินอะไรก็ช่างเถอะไอ้ของที่จะกินเข้าไป อาหารที่เรากำลังจะกินเข้าไปนี่มันได้มาจากอะไร มันได้มาจากความสุขก็มันได้มาจากความทุกข์ คิดเอาหรือยัง ถ้าคิดไม่ออกจะตีใบ้ให้ ว่าอาหารข้าวแต่ละคำกับแต่ละชิ้น เนื้อของใช้แต่ละสิ่ง ที่มันจะเป็นร่างกายของเราขึ้นมาเราจะกินให้มันอิ่มไอ้คำว่ากินให้อิ่มเนี่ยมันเข้าไปสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างกระดูก เพราะว่าไอ้ของเก่ามันร่อยหรอลงไปต้องเอาของใหม่เติมเข้าไป ตอนนี้คิดไว้ด้วยนะ ฟังแล้วก็คิด อย่าไปนั่งฟังเป็นนิทาน แบบตุ๊กตาฟังเสียงเพลงมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ อาหารทั้งหมดที่เราจะได้มาจากการงานใช่ไหม ถ้าเราไม่ทำงานไม่ทำการไม่หาทรัพย์สินมา ไม่หาอาหารมาเรานั่งอยู่เฉยๆนี่อาหารไม่เกิดขึ้นมาได้หรือเปล่า อย่างนี้ทุกคนก็คงจะตอบว่าเกิดไม่ได้ ถ้าเกิดมันได้แล้วก็อยากจะถามว่าอาหารได้มาจากความสุขหรืออาหารมันได้มาจากความทุกข์ การทำงานเพื่ออยากจะได้ทรัพย์สินมาเพื่อซื้ออาหาร มันเหนื่อยแล้วมันมันนอนสบาย กว่าเราจะได้เงินเดือนสมมติว่ามีเงินเดือน ถ้าพ่อค้าแม่ค้ากว่าจะได้กำไรเข้ามา ผู้ทำไร่ไถนากว่าจะมีผลขึ้นมาเอาเงินไปซื้ออาหาร หรือว่าเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นอาหาร ต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกต้องใช้สมองคือปัญญา ทั้งนี้เพราะอะไรถ้าไร้ปัญญามันก็หาอะไรไม่ได้ ปัญญาที่จะได้อาหารมาก็ต้องนั่งคิดนอนคิด ว่าทำยังไงเนาะ ถ้าเรายังไม่มีเงินเดือนอยากจะมีเงินเดือนก็ต้องพยายามคิดสิว่าเงินเดือนมันจะมาจากไหน เงินเดือนจะมาได้เพราะมีความรู้มีความสามารถให้เขาจ้างเขาให้เขาจ้างเรา ในความรู้ความสามารถนี่มันมาจากไหนล่ะ ก็จะมาจากการศึกษามาจากการฝึกฝน ถอยหลังไปถึงการศึกษา จะเรียนหนังสือเพื่อรับจ้างเขาเอาเงินเดือน มันก็ต้องไปตามเวลามาตามเวลา จะขี้เกียจก็ไม่ได้ ถ้าขี้เกียจแล้วความรู้มันมีไม่ได้ การที่ต้องไปตามเวลามาตามเวลานี่มันเป็นจุดบังคับคือเป็นเหตุบังคับเราใช่ไหม เราจะพักผ่อนนอนหลับเพราะวันนี้ไม่ไปเรียนหนังสือละแม่ขี้เกียจ ที่สองสามวันเขาไปเรียนเขาเรียนกันตอนเช้าไม่เป็นไรเราไปบ่ายก็ได้เราทำอย่างนี้ได้ไหม บางครั้งบางคราวเราไม่สึกไม่ค่อยสบาย เรื่องที่จะมีอาการเพลียเพราะว่ากิจการงานใหญ่ใดอย่างใดอย่างเกิดขึ้นแต่ถึงเวลามันก็ต้องไปเรียน นี่ว่าจำจะต้องไปถ้าไม่ไปวิชาความรู้มันไม่ทันเขา ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ควรกับการรับเงินเดือน อันนี้ทำไง แล้วก็นั่งนึกว่าไอ้ตอนนี้นะมันสุขหรือมันทุกข์ที่เราต้องบังคับตนตามเวลาของเรา นี่มาต่อมาการเรียนหนังสือ เราไม่เคยเรียนหนังสือเลย เริ่มต้นในการเรียน ไอ้ตัวกอตัวเดียวเนี่ยสามวันบางทีมันเรียนไม่จบ เราต้องใช้จิตบังคับมันสมองของเราเพื่อให้รู้ มีความเข้าใจตามคำสอนของครู อันนี้มันก็เป็นอารมณ์ฝืนใจเพราะใจของเราไม่ต้องการงานประเภทนั้นมากการจิตใจเราต้องการอยู่ในความสงบ เป็นอิสรภาพแต่เราต้องบังคับจิตใจของเราเข้าไปเรียนหนังสือ ก็อาจจะอ่านหนังสือออกมันก็เหนื่อยกับตาย เช้าไปเย็นกลับดีไม่ดีกลับมาบ้านพออ่านหนังสือออก บ้างพอจะมีความเข้าใจบ้างมาถึงบ้านแทนที่นอนสบายๆครูก็ให้การบ้านมาอีก ที่เวลาที่อยู่ในห้องเรียนครูให้การศึกษาเราต้องใช้สมองจำ เวลาเข้าโรงเรียนเวลาโรงเรียนจะปลดพักหรือไปถึงเวลาจะเข้า บางคราวเรายังไม่ค่อยสบายใจยังไม่หายเพลียสมองยังไม่หายมึนครูก็มาสอนวิชาอื่นต่อ ตอนนี้มันก็เป็นการฝืนอารมณ์อาการอย่างนี้มันเป็นความสุขและความทุกข์ เวลาเรียนเรียนไปก็ต้องดูไอ้การศึกษาวิชาความรู้ที่เราจะเรียนเนี่ยมันทันชาวบ้านชาวเมืองเขาไหม ถ้าหากมันไม่ทันมันก็ต้องกวดขันเวลานี้มีการเรียนพิเศษ เรียนกลางวันยังไม่พอต้องเดินต่อไปเรียนกลางคืน นี่เป็นอันว่ากว่าจะมีความรู้เข้ามาได้เนี่ยมันต้องใช้ความลำบากไอ้ความลำบากการฝืนกายฝืนใจเนี่ยเป็นอาการของความทุกข์ อันนี้พูดให้ฟังย่อๆนะพูดเรื่องทุกข์พูดสามร้อยปีก็ไม่จบ เมื่อเวลาเรียนจบจะเข้ามาหาเงินเดือนกินต้องไปสอบแข่งขัน การสอบแข่งขันเนี่ยเดินไปเพื่อสมัครมันสุขหรือมันทุกข์ ต้องเอาสตังค์ไปเสียค่าสมัครเพื่อเสียค่าประกันมันสุขหรือมันทุกข์ไอ้เงินทองมันได้มาจากไหน มันได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานของบิดามารดาท่านพ่อท่านแม่มีทุกข์มาก ทีนี้มาถึงเราเราเวลาจะสอบแม้เขาเอาเขาต้องการคนสองตำแหน่งแต่คนดันสมัครไปสองพันคน ทีนี้ก็ต้องแข่งขันกันใช้กำลังปัญญาวิชาความรู้มีเท่าไรต้องกวดขันกลับมาทวนกันใหม่ นี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์ เวลาที่เข้าไปรับราชการทำงานรับจ้างในด้านหนังสือ มันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่เขาให้เรามาไปตามเวลามาตามเวลา ดีไม่ดีงานมันมากแบกมาทำที่บ้านอีก และการไปทำงานก็ไม่ได้มีความสุขบางคราวเจ้านายท่านใจดีมันก็ดี บางทีมันพลาดพลั้งไปบ้างเป็นกฎธรรมดาของคนที่มีกิเลสเอาเขาเดียกเขาว่าเขาด่าเขาว่าเขาตำหนิ ไอ้งานก็หนักขึ้นมาแล้วก็กลุ้มใจอีก ดีไม่ดีถ้าเรามีหน้าที่มีฐานะสูงนิดหนึ่งมีคนใต้บังคับบัญชา เราทำดีแต่ว่าคนใต้บังคับบัญชากลับบิดเบือน ไม่ปฏิบัติตามระเบียบเราก็เป็นผู้รับผิดชอบโดนด่าโดนว่า งานก็หนักกลุ้มเพราะจิตที่คิดว่าผู้คนผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ดี ให้เราก็มันโดนผู้เหนือกว่าตำหนิมาอีกมันโดนเขาหลายหลายซ้ำทุกข์และทุกข์ นี่เราจะว่ากันถึงบุคคลที่ไม่ได้รับราชการไม่รับจ้าง ในวิชาความรู้ นักทำมานำทำนาทำไร่ค้าขายคนค้าขายต้องใช้มันสมองมาก ซื้อห้าสตางค์ขายห้าสตางค์บรรลัยหมด อันนี้เรื่องภาษีอากรเข้ามาทับถม คนที่อยู่กินด้วยกันก็หลายคน ภาระอย่างอื่นก็มีมากดีไม่ดีถูกแป๊ะเจี๊ยถูกเกาเจี๊ยเข้ามารีดมาไถ ก่อนที่ตั้งร้านค้าได้ต้องไปเสียเกาเจี๊ยเสียแป๊ะเจี๊ยอะไรเสียเงินกินเปล่า อาการทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดมันเป็นอาการแห่งความสุขและความทุกข์ที่เราจะต้องหาเงินไปทำไปซื้อห้องขายห้อง การซื้อของมาเราซื้อมาก็มาแย่งกันซื้อแย่งกันขาย เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่ มีนักเรียนสตรีคนหนึ่งบิดามารดาของเธอบอกว่าของเธอเป็นคนค้าขายผ้า ผ้าผืนหนึ่งขายยี่สิบบาทสามสิบบาท แต่เธอบอกว่าการค้านี่มันต้องแย่งกันขาย บางทีผืนหนึ่งได้กำไรเพียงยี่สิบห้าสตางค์ก็ต้องขาย เวลาไปขายของก็ต้องนั่งแกลวคอยคนเขาจะมาซื้อ จิตก็นั่งนึกว่าวันนี้จะมีกำไรเท่าไหร่จะพอกินหรือไม่พอกิน คนในครอบครัวเรามีกี่คนกินวันละเท่าไหร่ ถ้าถ้าการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมีภารกิจอย่างอื่นเกิดขึ้น ดีไม่ดีก็มีนักไถนักรีดมาไถมารีดอีก มันก็เกิดความหนักใจต้องเตรียมพร้อมเข้าไว้ เป็นอันว่าการจะได้อาเงินมาเพื่ออาหารจากการค้าขายมันก็มาจากความทุกข์ ถ้าชาวนา ชาวนาชาวไร่นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรเคยตรัส ว่าข้าวคำหนึ่งนี่มันมาจากความทุกข์ เมื่อสมัยผมศึกษา ได้เคยรับคำแนะนำจากท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านบอกว่าการพิจารณาหาความทุกข์ให้มองดูอาหารเป็นสำคัญ ว่าข้าวที่เรากินเข้าไปหนึ่งคำเนี่ยเอาเฉพาะข้าวอย่างเดียวยังไม่ถึงกับข้าว ท่านถามว่ามันมาจากความสุขหรือความทุกข์ แล้วท่านก็บอกว่าเธอจงพิจารณาตามถ้อยคำฉันพูด ท่านตรัสช้าๆว่าคำข้าวหนึ่งคำข้าวสุกนี่มันมาจากข้าวสาร ก่อนที่มันจะสุกเราต้องใช้อะไรบ้าง มีงานอะไรบ้างข้าวสารมันจึงจะสุก ท่านก็ตรัสต่อไปท่านก็บอกว่า ก่อนที่มันจะสุกเราก็ต้องหาเตา หาเชื้อเพลิงหาหม้อหาน้ำหาข้าวสารมาใส่ แล้วก็นั่งควบคุมเตาว่าเมื่อไรข้าวจะสุกตามพิธีกรรม ท่านถามว่าการหาอย่างนี้การทำอย่างนี้มันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ เพราะเราต้องใช้แรงงาน แทนที่เราจะนอนเฉยๆหิวก็นึกให้มันอิ่มขึ้นมา หรือว่าไม่เช่นนั้นก็อิ่มมันซะเลยไม่หิวการตัวหิวมันก็ตัวทุกข์ ก็ต้องทูลท่านว่าอันนี้ก็เป็นความทุกข์ ท่านทรงตรัสถามต่อไปว่าข้าวสารมาจากอะไร ก็ต้องตอบว่ามาจากข้าวเปลือก ท่านถามต่อไปว่าข้าวเปลือกก่อนที่จะเป็นข้าวสารเขาทำยังไง สมัยก่อนเขาต้องซ้อมต้องตำเวลานี้เราก็ต้องแบกข้าวไปที่โรงสี ท่านถามว่าการอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการของความสุขหรือความทุกข์ ในท่านก็ถามต่อไปว่าไอ้ต้นข้าวที่มันจะเกิดเป็นข้าวมีเม็ดขึ้นมาเขาทำยังไง ก็กราบเรียนบอกว่าต้องโน่นไปไปทำนานี่ไปไถนาไปหว่านข้าวไปคาดไปดาหญ้าคอย แล้วก็คอยปฏิบัติดูว่าข้าวมันจะงามหรือไม่งามจะมีรวงหรือไม่มีรวงเสร็จแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วมาเข้ายุ้งเข้าฉาง ท่านถามว่าคนที่ทำไร่ทำนาไปตากแดดตากฝน ฝนตกหนาวก็ต้องทน แดดร้อนก็ต้องทนอากาศหนาวก็ต้องทนไม่ทนทำไม่ได้เพราะมันไม่มีข้าวจะกิน ในการบังคับบัญชาควายหรือวัวที่ลากคันไถ เราต้องใช้กำลังกายทำทุกอย่าง ยามปกติเราต้องการพักผ่อนมากกว่าการทำงาน แต่ว่างานประเภทนั้นถ้าเรามันถ้าเราไม่ทำไม่มีกินอาการอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ ก็ต้องตอบท่านว่ามีความทุกข์ และเมื่อต้นข้าวเกิดขึ้นเราก็ต้องระมัดระวังว่าศัตรูของพืชมันจะมีบ้างไหม ศัตรูของพืชมันเกิดขึ้นมาเราทำยังไงจึงจะขับไล่มันไปได้ แทนที่เราเมื่อวานต้นข้าวข้าวขึ้นแล้วจะนอนสบายกลับต้องไประมัดระวังรักษา ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้นอนตามความตามความตั้งใจอย่างนี้เป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ก็ต้องกราบเรียนให้ว่าเป็นความทุกข์ เมื่อข้าวสุกแล้วเป็นรวงแล้วเราไปเกี่ยวต้องก้มหลังโค้งหลังปวดหลังปวดเอว แบกข้าวมีความคัน อาการอย่างนี้เป็นความสุขและความทุกข์ ก็กราบเรียนให้ว่าเป็นความทุกข์ เมื่อนำข้าวมาเข้าลานแล้วต้องนวด ต้องไล่แกลบต้องไล่ซางออกแบกเข้าที่เก็บ มีทั้งคันและเหนื่อยอย่างนี้แบกกายของความสุขและความทุกข์ ท่านก็บอกว่าแล้วก็ต้องกราบเรียนว่าเป็นความทุกข์ ถ้าท่านถามว่าไอ้พื้นที่นานี้ก่อนจะได้มามันได้มาแบบไหน ก็กราบเรียนว่าถ้ามีเงินซื้อเราก็ซื้อไม่มีเงินซื้อเราก็ฟันป่า ท่านถามว่าไอ้เงินที่จะไปซื้อนาเนี่ย เราต้องหามาด้วยกำลังกายใช่ไหมกำลังปัญญาก็ต้องตอบว่าใช่ การหาเงินมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องตอบว่าเป็นทุกข์ ด้วยการที่ดันถ้ามีนาแล้วก่อนที่จะไถนาลงไปเราต้องหาควายควายไม่มี หาเงินไปซื้อควายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องเป็นทุกข์ เอาเงินไปจับจ่ายหาไถหาคราดมันต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อการหาเงินนะเปล่าก็บอกว่าใช่ ท่านถอยหลังก็ไปว่าถ้าหากสมมติว่าเราไม่มีเงินซื้อนา ถ้ามันเป็นป่าเราต้องตัดต้นไม้โค่นต้นไม้ลงมาแต่ละต้นมันเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยก็ต้องตอบว่าเหนื่อย โค่นมาแล้วฟันเป็นท่อนเป็นตอนต้องขุดตอปรับพื้นที่อาการอย่างนี้มันเหนื่อยไหมก็ต้องตอบว่าเหนื่อย ท่านถามว่าเหนื่อยแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องกราบเรียนว่าเป็นทุกข์ จึงได้ทรงตรัสว่า แม้แต่คำข้าวคำเดียวที่เราเข้ากินเข้าไปในปาก มันมาจากความทุกข์มาจากความเหนื่อยอย่างนี้ เธอจงใช้ปัญญาว่าของทุกอย่างที่เราจะมีขึ้นตามความจำเป็นของชาวโลกที่ต้องใช้ เป็นผ้านุ่งผ้าห่มก็ดีบ้านช่องเรือนรองก็ดีของใช้ก็ดียารักษาโรคก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดได้มาจากแรงงานที่เราต้องเสี่ยงกับความทุกข์ ต้องได้มาด้วยอำนาจของความทุกข์แล้วก็เสี่ยงอันตราย เพราะว่าการไปทำไร่ไถนาก็ดีการไปรับบริการเพื่อค่าจ้างก็ดี การทำทุกอย่างเพื่อได้มาเพื่อทรัพย์สินมันต้องเสี่ยงชีวิต ดีไม่ดีเราอาจจะถูกงูกัดตาย หรือว่าถูกคนทำร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุ นี่ต้องใช้ชีวิตเข้าเสี่ยงเหนื่อยยังไม่พอยังต้องเสี่ยงชีวิต แล้วทรมานกับอาการที่เราไม่ต้องการ อย่างเราเหนื่อยเมื่อยล้าต้องการจะหยุดแต่ว่างานนั้นมันยังไม่เสร็จมันหยุดไม่ได้ก็ต้องทนจำใจจำทำต้องทรมานร่างกายทำไปจนกว่ามันจะเสร็จไม่เช่นนั้นผลมันจะไม่เกิด ท่านให้พิจารณาหาว่าการทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาในโลกมันได้มาจากความทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดคืออาหาร ที่เราจะกินเข้าไปทุกวันนี้เรากินทุกข์อรบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องสำหรับทุกข์ในอริยสัจนี่ให้ผมพูดสามร้อยปีนี่ไม่จบหรอก ไม่จบเพราะอะไรเพราะทุกสั่งทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นทุกข์ขอแนะนำเพียงแค่เป็นหัวข้อพอให้ท่านใช้ปัญญา ถ้าพูดกันเท่านี้ยังไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปหวังมันไอ้สวรรค์นี่หรือว่าพรหมโลกนะ ตั้งอกตั้งใจลงนรกตามอัธยาศัยก็แล้วกัน เอาล่ะสำหรับวันนี้เวลาการสอนก็หมดแล้วก็ทองขอยุติแต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถที่ท่านเห็นว่าสมควรที่ท่านจะสบาย และรักษากำลังกายกำลังใจพิจารณาภาวนาตามอัธยาศัยจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี